ที่ทำ distribution
ว่าพบกันอีกแล้วนะคะกับแอมบาร์บี้วันนี้นะคะเราจะมากินซาลาเปา
ถ้าเราดูตอนนี้นะภาพตอนนี้ เรามีสามธุรกิจ หนึ่งเป็นแบรนด์ของเราเองชื่อ Mega VK
ไม่ใช่หน้าแอมนะคะซาลาเปาวราพรเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง
ขาย
มีหลายลูกมาก
29 ประเทศทั่วโลกครับ
นี่ คือมีหลายไส้จะบอกว่าร้านนี้เลิศจริงๆอยู่แถวพหลโยธีอารีนะคะก็จะมีไส้หมูสับไส้หมูแดงไส้ผักหมูสับเป็ดย่างเขียวหวานมะพร้าวอ่อนครีมถั่วดำ
29 ประเทศประเทศใหญ่ที่สุดเบอร์หนึ่งขายแบรนด์ในเมืองไทย แบรนด์เราขายส่วนใหญ่ในร้านยาครับ เราเดินไปในร้านยาทั่วประเทศ ขายสินค้าภายใต้เมกาวีเค
เผือกแปะกล้วยและลูกบัวไข่เค็มนั่นเอง เราก็จะมาดูกันนะคะ
หลักๆก็มีเรียกว่า nutraceutical ของที่เป็นกินยาเพื่อ
ว่าข้างในมันมีอะไรแอมหยิบมาแล้วหนึ่งอัน
สุขภาพ นะครับ
นี่
วิตามิน
เทียบกันดู
อาหารเสริม
สองลูกบ้าหรือเปล่าลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวจ้า
วิตามินที่เรากินเพื่อสุขภาพ ขึ้นทะเบียนภายใต้ยา
เราจะมาดูนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง
ใช้ยาบ้านเราวิตามินก็ถือว่าเป็นยาครับ
ซาลาเปา เดี๋ยวแกะก่อนเอ๋ยอันนี้ไส้อะไรเนี่ย
มีบางสินค้าที่มันน้ำมันปลาก็ถือว่าเป็นอาหาร
เขียวหวานหมูหรือเปล่า
เป็นยาหมด
แบบนี้
อันนี้เป็น major เป็นเบอร์หนึ่ง
จะบอกว่าร้านนี้ขึ้นชื่อจริงๆ
แบรนด์ เกือบ 60-70 กว่าเปอร์เซ็นต์มาจาก
ใครที่มากินนะจ๊ะ ก็จะไม่ได้ส่วนลด
อันที่สองยาที่เราหมอจ่ายเรียกว่า prescription drug หมอจ่ายยาที่เราไปโรงพยาบาลหมอก็จ่ายยานี่เรียกว่า
บอกทำไมอ่ะ เราจะลองกินให้ดู อร่อยเวอร์
prescription drug
ก็มารีวิวซาลาเปา
ประมาณ 20% ยอดขายมันมาจากยา
คืออะไรอ่ะ รีวิวอะไรอย่างเงี้ย
เรา
แต่เลิศอะซาลาเปาแบบเยอะมากบอกตรง
ที่เหลือก็ประมาณ 10% นะครับมาเรียกว่ายาสามัญ
กินไม่เป็นนะคะกินเป็นแค่แป้ง
ที่เรากินเพื่อโรคเรียกว่า
ไม่ใช่โคโดโมะเนาะซาลาเปาซาลาเปา
ง่ายๆปวดหัว
สำหรับวันนี้นะคะแอมและ
ปวดหลังปวดแขนอะไรอย่างเงี้ยเรา มันมียาโบเฟน
คู่เหมือนต้องลาไปก่อน
ถ้าเราไปในร้านยาเราเห็น ติดขายชื่อโบเฟนนะครับ
บ๊ายบายซาลาเปาวราพร
เป็นไอบูโปรเฟนที่ออกฤทธิ์เร็ว ภายใน